สีของน้ำสวยไหม สีน้ำนะคะ สวยบอ มาแล้วเจ้าปลาอยู่ไหน มาเร็วๆ สีของน้ำนี่แบบฟ้าเลยนะคะ เบิ่งค่ะ แม่น้ำทะเลเป็นมรกตเลยนะ สีของน้ำเลยนะนี่ สีน้ำในทุ่งนา อุ้ย แดดออก เบิ่งค่ะ เขียวมรกต สดใส มาหรือยัง มาเร็ว มาเร็ว เอิ้นหมู่ใหม่ไว้ มาพี้ มาครบหรือยัง มาเร็ว มาเร็ว ทำไมมีน้อยจัง ไปไหนหมดน่ะ หือ ไปไหนหมด เร็วๆ เร็วๆ แล่นมา พุ้นกำลังแล่นมา เร็วๆ ทำไมเรียกเพื่อนมาไม่หมด